โอเค เราก่อนที่จะมาเข้าเรื่องการทำคอนเทนต์เนี่ย หลายๆคนยังไม่รู้จักมัสโลครับ จริงๆ ตัวทฤษฎีมัสโลเนี่ย ทุกๆคนต้องรู้จักเลยนะ ก่อนที่จะไปทำคอนเทนต์ที่มันจะเป็นสามเหลี่ยม เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู สามเหลี่ยมมัสโลนี่มันคืออะไรครับ สามเหลี่ยมมัสโลนั่นก็คือความต้องการของมนุษย์ จริงๆ แล้วสินค้าทุกอย่างมาตอบสนองความต้องการของมนุษย์อยู่แล้ว อย่างเช่น เครื่องดูดฝุ่นมาตอบสนองความต้องการของอะไร ก็คือบ้านสะอาด จริงๆ แล้วลูกค้าเขาไม่ต้องการเครื่องดูดฝุ่นมองปะแต่ลูกค้าเขาอยากให้บ้านสะอาดอะมองปะเออพอเรามองภาพนี้ออกครับ จริง ๆ แล้วมันจะเป็นไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องดูดฝุ่นก็ได้เป็นไม้กวาดก็ได้แต่ทำไมเขาถึงอยากได้เครื่องดูดฝุ่นมาจะสะดวกสบายกว่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วมันก็จะขึ้นอยู่กับความต้องการในแต่ละขั้นของมัสโลนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยผมขอยกตัวอย่างแล้วกันเนาะจริง ๆ แล้วทุกๆคนครับ ข้าวที่เรากินกันทุกมื้อเนี่ยมันก็เป็นความต้องการหลักๆอยู่แล้ว แต่ข้าวหนึ่งมื้อเนี่ยมันก็แบ่งแยกความต้องการได้แตกต่างกันออกไปนั่นเอง ถ้าสมมติครับวันนี้คุณกำลังแบบที่จะไปฉลองนะ first date แรกกับผู้หญิงที่คุณกำลังตามจีบมา สามสี่ ปี วันนี้คุณจะพาเขาไปกินข้าวผัดกะเพราจานละ สามสิบห้า บาทเหรอ มันก็ไม่ใช่ถูกป่ะ คุณก็ต้องแบบ จัดแบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มไปกินบนตึกใบหยกหรือโอมากาเสะหัวละสัก สามสี่ พัน เพื่อเป็นประสบการณ์ดีๆ ให้เก็บไว้เป็นความทรงจำนั่นเองทำไมคุณถึงไม่เลือกการกินข้าวแบบกินเพื่ออยู่ทำไมคุณเลือกแบบอยู่เพื่อกินล่ะครับ ถูกไหมฮะ ซึ่งมันก็เป็นความต้องการอยู่ในมัสโลข้อที่ สาม นั่นเอง เมื่อคุณทำให้คนที่รัก หรือคนที่คุณอยากดูแลนะครับ มีเท่าไหร่คุณก็จะยอมจ่ายครับ ทั้งๆที่เป็นข้าวมื้อเดียวกันกินอิ่มเหมือนกันครับผม แต่ทำไมราคาถึงต่างกัน เพราะความต้องการไม่เหมือนกันครับผม ฉะนั้นแล้วครับวันนี้ครับผมอยากจะให้ทุกคนลองไปศึกษาก่อนว่า ความต้องการของลูกค้าที่จะมาซื้อสินค้าของคุณนะครับ มันคืออะไรครับผม ถ้าลูกค้าต้องการการลดน้ำหนัก อ่า ลดน้ำหนักใช่ไหม ลดเพื่ออะไร ลดให้ตัวเองดูดี หรือลดอยากให้แฟนรักแฟนหลง อ่า เมื่อมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง คอร์สเป็นหมื่น ผมก็เชื่อว่าเขากล้าจ่าย